สบายดีพี่น้องสบายดีตอนค่ำๆเนาะ สบายดีเด้อ มื้อนี้กัปตันกะ สิย่างไปเล่นบ้านทวดพี่น้องบ้านใหญ่ทวด พู้นแหละอยู่คุ้มใต้คุ้มเฮือนป้าเมาพี่น้องเอ้ย เฮาก็บ่ได้ไปหาเพิ่นแต่ดนแหละ เฮาก็สิย่างไปเล่นนำยาทวดเนาะพี่น้องเนาะ <coughs> เพิ่นก็เฒ่าเติบเลยพี่น้องยาทวดนะ ยาทวดน่ะเพิ่นก็เฒ่าเติบแล้ว หากยังแข็งแรงอยู่ยาทวดนะ เพิ่นก็ยังย่างยังใช้ชีวิตปกติเนาะ แดดลมลมพัดใบตาลหุ่นทันหุ่นทันอยู่ แดดพี่น้องเอ้ย อากาศดีแล้วอากาศเริ่มดีเริ่มหนาวๆขึ้นมาแล้ว โอ้ทางไงกุ้มๆพี่น้องเอ้ย คันว่ายามหน้าก็มีแต่ขี้ตม ยามแล้งนะ ฝุ่นไงกุ้มพี่น้อง เด้เฮือนใหญ่ทวดเฮา บ้านมีสองหลัง เพิ่นสิอยู่ สแวบ ป้าเมาอยู่เฮือนบ่น้อ ป้าเมาอยู่อยู่พี่น้อง เฮามาแวะเฮือนป้าเมาก่อนเพราะว่าซอยเดียวกันกับเฮือนใหญ่ทวดเฮา
สบายดีพี่น้อง
<laughs>
มื้อนี้ป้าเบ้าอยู่เพื่อนยิบเสือให้พระเจ้าเนาะ
ยิบเสือให้เขาเจ้า ไหนไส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 เสือยัง
ยิบเสืออันนั้น ยิบเสือให้สาวสนีป่า
<laughs> ยิบเสือขาวให้ชะนีป่า
เพิ่นจะไปย่อมนำข้าม
เออ
ด่วนๆเด้อหมอสิตายหมออันข้ามสิหายเพิ่นว่า
เพิ่นคือบ่ยิบเอง
โอ้ยเพิ่นบ่ว่างสาวสนีนะหาเลาะ
เออ เพิ่นบ่ว่างมาให้
หาเลาะมาหาพ่อเฒ่าบอยมื้อนี้กะ
มาให้อาจารย์ยิบให้
สิล้างรถให้พ่อเฒ่าบอยเพิ่นว่า
อืม มาล้างรถให้พ่อเฒ่าบอยเอาคลิปบ่
แม่น
<laughs>
มื้อนี้ป้าเมาบ่ได้ไปไสยิบเสือก่อน
เออเฮาก็สิมาเล่นนำใหญ่ทวดเนาะจักเพิ่นอยู่เรือนหรือบ่
แม่งานกำลังมาพี่น้องเอ้ย
ตกแลงงานกำลังมาเพิ่นว่า
หาก็เริ่มมา
หาก็เริ่มมาเนาะ
แม่น ก็มากับบ่หลายดอกเรื่อยๆนี่ล่ะ มีป้าเมาก็เฮ็ดไป
<laughs>
พอได้ซื้ออยู่ซื้อกินเนาะ
บ่ได้ซื้ออยู่ซื้อกินอยู่คนเดียวพี่น้อง
แม่น
ป้าเมา
อ้าวขอขอ
ปีนี้ปีนี้ปีนี้ได้เข้าจักสอบ
ได้ข่าวเช้าไปสอบ
<laughs>
ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อนำพี่น้อง
อุ้ย
เอฟ ซี ทุกคนที่เป็นกำลังใจเนาะ
เป็นตาอีตนป้าเมาเนาะเขาเศร้าไปสอบเพิ่นว่า
ติดตามโดย แม่นติดตามช่องสาวแพงช่องบ่าวกัปตันช่องยายเงิ่งนำเพิ่นมี เอฟ ซี เพิ่นทักเข้ามาอยู่ขอขอบคุณทุกๆท่านเด้อที่ที่เป็นแห่งแห่งใจแมนแมนแมน
คอยให้กำลังใจป้าเมาเนาะ ที่แบบว่าเออก็ป้าเมาก็เข้าไปอ่านทุกคอมเมนต์แหละที่คอมเมนต์มา สามพันปลายกว่าคอมเมนต์
แมน เออ
เพิ่นก็เข้าไป
ขอบคุณหลายๆเด้อ
เอ่อความคิดเห็นต่างๆนานาเนาะเพิ่นก็สิเข้าไปอ่านแล้วก็สิมาบางครั้งก็หัวขวัญนำบางครั้งก็อยากให้เพิ่นว่า
แมนบางอันก็ให้นำพี่น้องเอ้ยรู้ต้นเจ้าของ
เออเดี๋ยวเราก็สิไปเล่นนำยาทวดเราก่อนพี่น้อง
มื้อนี้ไอ้กับบ่ได้ไปไสแม่นบ่
นี่ออกมาแต่เฮือนป้าเมาแล้วยายทวด
พากันนอน
นอนที่ยังนั่นน่ะ
พากันนอนเล่น
โอ้ยเดี๋ยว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 เออเฮาก็มาเล่นนำใหญ่ทวดเฮาเนาะมื้อนี้เนี่ยเฮาสิเอาเงินมาให้เจ้าซื้อนม
เอามาแล้วนะ
นี่นี่เงิน เอฟ ซี นี่เงิน เอฟ ซี เงินพี่น้อง
ก็ก็ก็คิดเอง
เงินพี่น้องเบิ่งในโทรศัพท์นี่เอามาให้แม่ใหญ่นี่
เดี๋ยวก่อน กลับกลับ
ยินบ่
ฮะ
เฮาสิเอาเงินพี่น้องนี่นี่พี่น้องในโทรศัพท์นี่แล้วเขาไอ้พี่น้องเบิ่งเจ้าแล้วเขาเอาเงินมาให้เจ้านี่นะ
เอามาโลดเงินน่ะ
เออพอได้ซื้อพอได้ซื้อนมกินเนาะ
อืมพอได้ซื้อนมมากินบ่เยอะบ่เยอะมา
เออขอบขอบ เออขอบใจนะแม่ขอบขอบใจพี่น้องในโทรศัพท์นี่
ขอบใจขอบใจ
เออ ขอบใจขอบใจเพิ่นนะเดี๋ยวเดี๋ยวเออ
ผู้เมาก็บ่ผู้เมา หมู่เบิ่งหยังบ่จักลูก
ไอ้ลูกไส้หลาเพิ่นเด้อนี่นี่ลูกไส้หลาแม่แม่ทวดของกัปตันแหละแม่ใหญ่ทวดของกัปตันนี่แหละอืม
เออ
แม่นอยู่แม่นอยู่
ลูกไส้หลาเพิ่น
บ่เป็นหยังดอก
เดี๋ยวเฮาก็สิไปเอาเงินนำเอื้อยเฮาเนาะพี่น้องเนาะเฮาก็สิเอามาให้แม่ใหญ่แน่พอได้ซื้อนมกินเนาะพี่น้องถ้าแป๊บนึงเดี๋ยวไปเอาเงินก่อนยินบ่ถ้าแป๊บนึงฮัลโหลสบายดีสบายดีเอื้อยหิวข้าวได้เดียวนี่นะมาหาหลอกกินข้าวได้เดียวนี่
เอากินบ่แกงหน่อไม้เนี่ย
<laughs> ยังอยู่แกงหน่อไม้นะ
ย่างแล้วเนาะ
โอ้ย
เอาบ่คันเอาละสิตัวแล้วได้นี่นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวกินกินเดี๋ยวไอ้มารับทรัพย์เออวันนี้มาเอาเงินนำเอื้อยเนาะพี่น้องเนาะเฮาก็สิไปปั้นให้ยาทวดเฮานำพอได้ซื้อนมกินบ่หลายดอกพี่น้องเอ้ยเฮาสิให้แม่ใหญ่เฮาพอได้ซื้ออยู่ซื้อกินซื้อนมเนาะเพิ่นก็เฒ่าแฮงล่ะ
รับทรัพย์บ่ ซื้อเสียซื้อผู้บ่
เออไอ้ลูกชายหลาเพิ่นก็หอมมืออยู่เนาะถือผ้ามือแม่ใหญ่ซ้ำหม้องใดนี่ก็
เมาเราแล้วมีแต่หอมก็หอมเนาะ
เออ
บ่ได้ได้ สามเค เนาะแบตเตอรี่แบตเตอรี่
เออ
แบตเตอรี่ก็เริ่มอ่อนแล้วตอนเช้านั้นยังจึ้งไปอยู่
เออ อันนี้ก็จะเป็นแม่เฒ่าเฮาเป็นเอื้อยเฮาเอื้อยของกัปตันเนาะ
แซ่บ
นี่
เอาอีกบ่แซ่บขนาด
เบิดแล้ว
เหลือแต่ตัวไอ้เปล่า
เลยนี่ อันนี้พี่น้องอันนี้มะเขือมะเขือยังก่อนแม่
เขือยังบ่แม่เฒ่า
เอ้ยมะเขือยังก่อน
มากับมา
บ่เกินมะเขือกี่ตัวนะ
เรือขี้ตัวบัก
เออมะ
เออ
ตัว
มะเขือ
เออ
แขก
มะเอิ้นมะเขือมะเขือตัวแขกคือเพิ่นงามนะเด้อคือเพิ่นสิบ่คมได้บ่คืน
เวลาบักคืนเก่งมัน
สุดยอดเลยเดี๋ยวนี้นี่กินลงไปจน
คืนบ่ อืม
จนลิ้นจากตั้งไว้มัน
<laughs>
เอาขาลงจีถ่ายคลิปนี่
กลับมาแล้วพี่น้อง กลับมาหาใหญ่ทวดแล้ว
หมูกระทะเว้ย ว่าบ่ทันถึงผู้เฮ็ดเฮ้ยหมูกระทะก็ได้ ถึงผู้เฮ็ด
นี่นี่
อืม
เออระวังมันรุดอ๋อ
โอ้โอ้โอ้เอาใหม่
จับขึ้นเออ
โอ้โห
มาหาใหญ่ทวด
ให้แต่อีแม่
มาเล่นน้ำใหญ่ทวดเลยพี่น้อง เงิน เงินพี่น้องเบิ่งเบิ่งในโทรศัพท์นี่
แม่
เงินพี่น้องประเทศไทย เอาสิเอามาให้เจ้าซื้อนมกิน
ป้าเมา ป้าเมาอันเป็นมือ
นี่
มา
กล้องเด้อพี่น้อง
นี่
เรื่องแบบ
เอาเอาเงินให้เจ้า
ผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัย
สองร้อยบาท
สาธุให้หังให้มีเด้อ
หลายๆเด้อ
สา
ให้มันให้เงินให้กวางให้กวาง
พูด ยินบอก
ให้ช่วยให้รวยเด้อเด้อ
ให้ช่วยให้รวย
อ่ะให้ช่วยให้รวยเพิ่นจิ
ให้รวยให้รวย
เออ
<laughs> ว่าจิเว้าให้ช่วยให้รวยพี่น้องเอ้ย
ขอบใจพี่น้องน้ำแน่แม่
ขอบใจ
เออ
ขอบใจพี่น้อง
น่ะ ว่าวพอยากหายสาธุ
อืม
ขอบใจพี่น้อง
เจ้าเป็นหยังจังอยากหายแม่
ขอบใจพี่น้องน้ำ
เด้อ
โอ
ให้ห่างให้มี
แน่
้ยเพิ่น
เนาะสาธุ
รวย
ภูมิใจหลานแพงหลานชายเบิ่งแน่เบิ่งแน่
ให้ควงให้มันให้ยืนให้ได้ให้รวย
อืมให้ได้ให้รวย
อืม
อืม
เราดี
อันนี้ก็เจ้าจักปีเลยแม่
ลงได
ยำมา
ลงได
แปดชิปเท่าไหร่
เก้าสิบสี่แม่เก้าสิบสี่
เออเก้าสิบสี่
เก้าสิบสี่
เออ
สีเอาอยู่บ่ผัวเขาสิหาให้
เอามาเลย
เอามานะแม่
<laughs> โอ้ยแม่ใหญ่
มาโลด
แม่ใหญ่ทวดเฮา
อย่าไปเฮ็ดเสียเด้อสองร้อย
เอาใส่
ไอ
สาธุ
ถุง
เอ่อถามถามว่าเอาผัวบ่แม่เพิ่นว่าเอาเพิ่นว่าหามานะแม่ว่าซั่นพี่น้อง
ขอบขอบใจพี่น้องน้ำ
เออ
ขอบใจเด้อ
ให้หลับให้รวยนะแม่
ให้ร่ำให้รวย
พี่น้อง แมนน่ะเห็นบอกกับ
ให้หั่งให้มีเด้
โอ้ยงาม
กัปตัน
อ
งามแม่
เออฮะ
กัปตันมาถ่ายเอาแม่ใหญ่แต่ละเถื่อเงินเงินพี่น้องเขาเบิ่ง
เออ
พี่น้องเขาเห็นในโทรศัพท์
ให้ร่ำให้รวยให้หั่งให้มีเด้อให้มันให้เงินเด้อ
อืม สาธุขอขอบคุณขอบคุณเด้อญาติพี่น้องทาง
สาธุ
เออ
ประเทศไทยบ่ว่าลาวหรือไทยเนาะอยู่ต่างประเทศ
ให้เป็นเจ้าเป็นนายให้เป็นนายเด้
ที่เขามาเบิ่ง
อ
ที่เขามาเบิ่งซ่องของกัปตันเนาะ
ขอบคุณหลายๆเด้อเอาเงินให้แม่ใหญ่ก็ได้
ลูกสะใภ้เพิ่นอันนี้แม่น้องจ๋า
ที่เขามาเบิ่งซ่องของกัปตันก็
สา
ให้ร่ำให้ร
คอยเป็นกำลังใจเนาะพี่น้อง
รวยบ่ให้ช่วยจักเทื่อ
เออ
แม่น
เฮ็ดเฮือนสั้นน่ะ
แม่น้องจ้าอันนี้
ได้ลูก
เออ
แม่ยาทวด
หลานเลย
ขอบพระคุณหลายๆ
แม่นบ่
ที่พี่น้องป้องปายเขาเบิ่งเขาติดตามช่องของกัปตันก็ขอให้พี่น้องเจริญรุ่งเรืองเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ เออได้ลูก ความจริงนะ ความจริง
สาธุ
สาธ
แม่
อืมสาธ
ส่วนุกัปุตันก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองเนาะขอให้วิวดีๆมีคน
โอ้
อืม
ติดตามหลายๆเด้อพี่น้อง <laughs> ซอยผลักดันให้ซอยผลักดันให้กัปตันเนี่ยเด้อพี่น้องเด้อซอยกดไลค์กด
สาธุ สาธุ
มีความว่ากูเลย
แชร์ให้แน่
แม่
บ่มีความเว้าเราอะ
สาธุ แม่ใหญ่แม่ใหญ่ทวดเพิ่นว่า บ่มีความเว้าเนาะเว้าบ่เป็นเพิ่นน่ะ
โอ้ยังยังแข็งแฮงใหญ่ทวดเก้าสิบปลาย
เออ
แม่
ปีล่ะ
อยู่ดีมีแฮงเลย
อันพัดไล่ควายน่ะคือความเว้าหลายแท้ไล่ควายเข้ามาน่ะ
อืม
เออหัว
<laughs> หัวพี่น้องเอ้ยมักไล่ควายควายมาใกล้นี่บ่ได้ไล่ออกย้านมัน
บ่
เออ
กิน
แม่สาวโตน่ะ
เครื่องปลูก
มัก
หวง
มัก
หวงเครื่องปลูก
หวงเครื่องปลูก
ว่าแต่มา
คนสมัยก่อนพี่น้องคนสมัยก่อนเขาจะปลูกผักปลูกหญ้าอืม
มาหอดทางในไล่แล้วใด
เออ
เดี๋ยวเห็นบ่ได้ได้กับควายนะแม่อย่าไล่อย่าไล่
จนล
ห้วยมันเข้ามาเฮ้ยเราว่ะ
จนลมจนเช้าบ่ไปแล้วนี่
โอ้ยจะเป็นชาติว่ะ
นี่
เพิ่นก็เฒ่าลงเฒ่าลงแต่เพิ่นสุขภาพดีพี่น้อง
เผา
สุขภาพแข็งแรง
อืม
เอาเต่าเต่าบ่
เข้าอยู่บ่เพิ่น
เขาอะไรแม่
ถ่ายเอาเจ้าได้นี่แม่
ถ่ายเอาได้เดียวนี่
อืม
อ๋อ
โอ้เจ้าได้ออกช่อง
ถ่ายเอาแม่
YouTube ได้นี่แม่
ได้ออกช่อง YouTube บ่ได้นี่
เออเข้าเจ้าเบิ่งได้แม่เอ้ย
อืมพี่น้องทั้งประเทศไทยทั้งอยู่
เออ
เออ
ลาวไปหาอยู่ต่างประเทศ
โอ้ให้ห่างให้มีเด้อให้มันให้เงินให้ร่ำให้รวย
นั่นเพิ่นเว้าอะไรพี่น้อง นั่น
ให้ช่วย
เกิดโดนให้เฒ่าดีว่ะ
เออบ่ให้ช่วยจักเทื่อเพิ่นว่า
เออ
คือเฮา
ให้มีแต่โชคแต่ลาภพี่น้องเอ้ยเพิ่นว่า
เออ
<laughs>
ให้เจริญรุ่งเรืองสาธุอนุโมทนานำคำอวยพรของแม่ใหญ่เด้อ
เจริญรุ่งเรืองเนาะ
ให้มีร่างกายที่แข็งแรงเบิดสุขูสุคน
<laughs> น่าฮักบ่พี่น้อง แม่ใหญ่กัปตันน่าฮักบ่ยาทวด <laughs> กัปตันว่ายาทวดนี่น่าฮักเด้นี่
ให้ร่ำให้รวยเบิดสุขูสุคนเอ้ยน้องผู้
ย่างปลาเขาตาอีเลย
อืม
อยู่เหนืออยู่
ย่างปลาเขาตาเลยแม่
ใกล้ผู้อยู่
โอ้อยู่เรื่อยตา
ผู้แล้วต่างประเทศก็ไทยก็ดีต่างประเทศก็ดีลาวก็ดีเนาะ
บ่เคยไปสวรรค์จักเทื่อยังว่า ยังว่า แม่
กัปตันก็บ่ได้เงินหลายดอกพี่น้องเฮ็ดเฮ็ดมาสี่เดือนหากะมาเอาครั้งแรก
เออแม่นอยู่ว่ะ
<laughs>
<laughs> หากะมาเอาครั้งแรกพี่น้อง
เอาหัว แม่หัว
เงินสองร้อยเหรียญพี่น้องกัปตันบ่ได้ตัวบ่ได้อำเนาะ
กากอยู่ได้เลย
หาก็ได้บ่ไอ้กับ
หาก็ได้เงินสองร้อยเหรียญนี่แหละ
เออ เฮาไปนอนอัน
อันเห็นเห็นหมู่อันได้เงินแจ้วๆไอ้กัปตันท้อคือบ่เห็นเงินเฮาเด้เพิ่นว่า
หมอท้าว่ะ หมอท้า
เงินบ่เข้าบัญชีพี่น้องเมื่อคืนนี้มันมันเลยวันที่มันเลยวันที่ยี่สิบสองไปจนจนวันที่ยี่สิบสี่เนาะ
เงินบ่เข้าบัญชีเมื่อวานนี่
ตอน ตอนหาทุ่มเอื้อยแชทมาว่าเห็นเงินเข้าเลยเด้อสองร้อยเหรียญว่าซั่นโอ้
ฮู้ แม่
ดีใจเลยเด้อเออ
ดีใจ
เป็นเป็นเงิน
โอ้ย
เฮาฮู้ความจริงว่ะ
บาทได้เลยนะ
ครับ
กะเงินบาทกะ
เออ
เจ็ดพันบ่คือเลย
ไอ้กัปตันไปเฮ็ดหยังคือตาแดงแท้มื้อนี้
ฮะอาบน้ำแล้วก็มานี่
โอ้ยแม่น้ำสบู่เข้าตาบ่
เอออาบน้ำแล้วก็ย่างมาเล่นนำแม่ใหญ่
เฮ้ย
ตาแดง
สองร้อยบาทอันนี้
ยีนอนบ่จัก
ห้าสิบกับใบสิบ
อันเป็นเงินลาวเฮานี่นั่นหกสิบ
หกสิบพันพี่น้อง
หกสิบพัน
พัน
เฮ้ย
พี่น้อง
อันนี้เลย
เออ
อาโตอันนี้ใด
โอ้ยกูบ่จักเลยไว้
แม่ใหญ่เฮา
ใบห้าสิบพัน
ยัง
ใบห้าสิบพันเด้น่ะ
แม่ คันเงินบาทนะสองร้อยบาท
เออ
อืม
มองแล้ว
ยังก็ ห้าหมื่นหกหมื่น
แม่ยิ้มใส่กล้องดูแม่
หกหมื่น
หกหมื่นได้
เออ
เอาเขาท้องแม่เอาเขาพี่
อ้า จักว่ายิ้มใส่กล้องแล้ว
เออ
บ่มีแนวคัดบ่นี่
เงินสิหลั่งมาเทมาบ่จักพี่น้องเอ้ย
แม่นบ่
บ่บ่มีแนวคัดสิแม่
ยิ้มอีกดีใจ
บ่มันอันนั้นมันเท่
โอ้
ความ
แม่
มันฟรีแล้วมัน
ดี
แม่
ฟรีแล้วเพิ่น
ขาด
แม่
นะ
ดีใจบ่แม่
ดีใจ
นานเพิ่นดีใจได้พี่น้อง
ดีใจหลายแล้ว
พูนยิ้มอีกยิ้ม้อีก
ดีใจหลายแล วให้ค้ำให้สู้เด้อ
อันอัน
แม่
พ่อเพิ่นน่ะแห่งมั่นยืนได้พี่น้องเอ้ยร้อยกว่าปีพู้
พ่อแม่ใหญ่พ่อ
อืม
พ่อของแม่ใหญ่ทวดนี่
ย่าทวด
หักเสียแล้วเดี๋ยวนี้
เสียแล้ว
เพิ่นเสียแล้วร้อยกว่าปีปุ
มีแต่ผู้อายุมั่นยืนเนาะ
้ย
ร้อยเช้าพอ
โพูน
หักบอกนำบ่
ร้อยซาวปี
ร้อยเช้า
ได้ดอก
วิจือแท้
ปีพี่น้อง
มากลับน่ะ
แม่นบ่
แม่นั่นแปดสิบสาม
ลูกมนึกจังว่า
บ่แม่นเจ้าลงเก้าสิบสี่แม่
แม่แม่เล่านั่น
ร้อยสามเลย
น้อง
แม่
แม่แม่ใหญ่พุ้ยนะ
แต้ เออ
เออแม่ใหญ่พุ้ยแปดสิบสามเสียโต
มนึกน้องแต้
ป้าตัวยังจือได้
แม่ของเพิ่นนั่น
อืมยังจือได้สบาย
มีแต่ผู้มั่นยืนเนาะ
อื้อหือลูกหลานนี่
โอ้ป้า
ลูกหลานนี่บ่เพิ่นบ่ลงจักคนเลยมานี่เพิ่นจือเบิด
แม่
จือเทียงป่า
เออ
ป้าเมาสิยืนแนวนี้บ่เนาะแห่งอยู่ผู้เดียวซ้ำ
เอาคนขี้ดื้อเหรอคนขี้ดื้อคน
ยืนนั่นนี่ใครเยอะบ่
โอ้ยยืน
มีมี เอฟ ซี ว่าอ่ะมีพี่น้องทางไทยว่าป้าเมาสนใจมาอยู่นำข่อยบ่ข่อยก็บ่มีลูกบ่มีผัวว่าซั่นมา
เออ
มาดูแลสวนให้แหน่ว่าซั่น
เออ
<laughs> ดูแลสวนผักให้แหน่เพิ่นว่า
อ่ะใครมาแหละ
แนวนั้นบ
บุกบ่
่
มนึกว่าคนประหยัดเด้
กัปตันก็โอ้ป้าเมาเพิ่นก็โสดเนาะบ่มีลูกบ่มีผัวคือกันคือสิเข้ากันได้ดีเพิ่นว่า
มนึกคนประหยัดเด้ โอ้
อืม
<laughs> กัปตันก็หัวขวัญไปเนาะ
อืม
คิดว่า
จ้าอยู่ในเฮือนหั่นละ
เฮ้ยบ้ง
จักนาทีเลยเอื้อย
บ้ง
หกนาทีแล้ว
ว่า
เออมาฮอดส่ำนี้
อ่าตาย
กัปตันก็สิขอปิดคลิปไปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อ
มันเมาน้ำอยู่บ่
อืม
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อพี่น้อง
อ่าสบายดีพี่น้อง
สบายดีสบาย
อ่า
สบายดีแม่
ดี
สบายดี
อ่า
แน
พี่น้อง
่
น่า
เออ <laughs>
น่าฮักกว่าพี่น้อง
ให้มีเด้อให้ร่ำให้รวยเด้
แม่
น่าน
อ
ได้
ให้พรอีกแล้ว
เออให้มันให้ยืน
สาธ
คือแม่นี่เนาะ
ุ
เออคือแน่เด้อสาธุ
ให้มันให้ยืนบ่เอาเงินเอาหยังให้ก็ได้
เออลูกมาแม่กลับจึงบ่
แม่
อืม
สิเป็นเฮา